พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งบักนาว เรื่องแน่ ปวดโพเอาไปให้คุณโอ เป็นเพื่อนอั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 นแม่โรงแรมเพิ่นนี่แม่อันคาเฟ่เพิ่นนี่แม่
เออเอาไปคาเฟ่
อืม
ไปเนาะ
คาเฟ่ไปให้เล็กน้อย
น้ำยังน้ำมะนาว
โอ้ยแต่ต้นเดียวก็ได้เข่งนึงแล้ว โอ้ใช่ใช่ใช่ อันบ่เป็นเสียงหายเด้อันคอยคอยปิดไว้เพราะว่าอัน อันเข้าเจ้าแห่อยู่หันมันเป็นหยังบ่รถแห่เสียงรถแห่เปิด
เนี่ยหยัง
นั่นเด้เปิดเพลงหยังคัน
โอ้ยมันเปิดอยู่พุ่น
อยู่ไกลๆพุ่นอ่ะเงื้อดังแห้งเลย
เต้นม่วน
<coughs> นี่ไงโอ้หนูปิดได้เหรอลูกโอ้โหเก่งมากเอาใส่ใส่ หนึ่งได้กี่ลูกแล้วน้องเพชรอ่ะ เออโอ้น้ำ
เอาใส่กัน เจ้าได้หลายว่าจะปิดเอารถเด้อ
คุณคุณก็ปิดได้คุณก็กระต้า
ปิดได้ปิดเอารถเด้อ
ปิดได้ปิดเอา
พูดได้ว่าปิดดูปิดได้พูดได้ว่ากระต้า กระต้า
เมืองหลานไส้พี่น้อง
ก็น่าดูได้
กระตาอยู่ไหน
ตะกร้าตะกร้า
กระตา
ตะกร้า
น้องเพชรว่ากะกระตาอยู่ไหน นะ
ถามนะลูกถาม มาคาใหญ่หลาย ปัดว่ามาเก็บไข่มึงให้อุ้มได้บ่พี่
แล้ว แล้วมันเอาหวย
ที่ เอานั่งอะไรนะลูก
เอาหวย
เอาระวังหอย
เอาหวยโดน
โอ้ยว่ามีคำศัพท์ไปเตยคอยคืดแต่ระวังหอย
ไอ้ เอาหวยเดียว
โอ้ระวังหอยอ๋อหอยมัน
หอยน่ารักจัง
โอ้ยหอยน่ารักจัง
เอาอะไรไทยดินอะไรหรอ
อะไรนะลูก
ไทยดินเหรอ
ใส่ดินมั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 นหอยเน่าแล้วค่ะ
วันนี้ยังมันเกิด
หอยเน่าแล้ว
หอยเน่าแล้ว หอยเน่าแล้วค่ะ
หอยทากหอยทากหอยทากเน่าแล้ว
อืม หอยทากเน่าแล้วโอ
หาทากได้แล้ว
้ ยนั่งอยู่กับมีแต่บักนาว ไปทางพุ่นกับบักนาว
นู่น
มักนาว
พี่จุ้มขยับไปหน่อยหนูจะไปเอามะนาว
อันนี้หลานสาวยายผา นี่หลานชายยายหวัง อันนั้นหลานสาวยายเต้น อันนั้นหลานชายยายเต้น
แม่
จ้ะ เอาใส่ตะกร้าเลย
ไป
ท่านนี่ตีมาอยู่
เก็บใส่ตะกร้าเลยลูก
เต้
เขาจะโดนนอนจวดจัด
บ่บ่ล้ำล้ำล้ำก่อนไหมบ่คันได้ล้ำมันบ่ล้ำยังล้ำตอนเก่าอยู่บ่
ใครไม่ดูน่ะ
ก่อนมันก่อน
อะไร
จานใครไม่ดูน่ะ
มันก็มีหลายก่อนกัน
ยายนี่แหละโยน <laughs> ยายโยน
คันคันมันย่อได้บ่เราก่อนย่อเพราะว่าก่อนแต่ละก่อนมันยาวอยู่
เต้ เต้โอ้เสียงแตกแล้ว
เอากระผลบอกตาผลเอาไปใส่เลย
เอาท่อกันทีเดียวพี่คอดกับอัน
ผลเอาใส่
โดโซอ่ะ
เดี๋ยวโซ่จักปีแล้ว
นาง
ตัวหมอหนึ่งมาหนึ่งกัน
พอ
แล้วเท่ากัน
พอกันพี่
ป้า ดู
อ่านยายก็โดดโซ่ทำเป็นโซ่โดดโซ่ว่าปากเนี่ยลูก
ดูเด็กเท่ากัน
กินเขาเนี่ย
โดดโซ่ปากคือ
เออ
เฮ็ดแต่ว่า นี่เรียนได้อัน นักร้องออโต้
เธอไม่กลัวไก่เหรอ
หมอลำโอ้ยจะเป็นหมอล
โอ้ยเนาะได้หางเคียงเสยเลย
เออหันเคียง
มันน่ะ
บ่ได้แท้งูมาหากันหมดแล้วยายจ๋าเต็มแล้ว
เอาชูเอาไปใส่ หามแม่น้ำไปกูเอาวัน
<laughs>
เอาถุงปุ๋ย
เป็นแจ้งมาแล้วนะ
อ้าว
เออ
ไปพี่ เจ้าอย่าเอาเจ้าบังเดียวมาพี่แกะใช้ในใช้พี่
เอางานมันหัก
เราก็สิหลายคือกันเนาะ
เฮ้ยโซไอโซได้จักหน่วยสี่หน่วยเลยพุ่นอ่ะแสงหนึ่ง
โตไปไหนล่ะลูก
โอ้เก็บให้ยายดิ
ดูเลย
โยนเลยยายโยนเลยเขาบอกโยนเลย
โยนโยนเอาโยนไป
โอ้เอาไปออกไปแล้วตาเล่กับตาฝนเอาออกไปแล้วนุ่น
ออกมา เออไปไปนี่เพชรน้องเพชรดู
อืมเห็นนะ
ไปเดินตาผลดูน้ำนะหลานจะขอน้ำเด้อนะ
เพื่อนนะ
ใหญ่ค่ะ
อันนี้ยายค่ะ
มึงไงมันเป็นแซง เอ้ยจะปิดมันยังมันแย่แล้วเตะ แก่แล้ว
ยายหวังนี่เป็นลูกพี่สาวของยายหนู อยู่บ้านกระบาก แล้วเปิดกาแฟร้านอาม่า อยู่ ใกล้ๆกันกับตาอนามัยนี่บ้านกระบากบ้านเล่าอำเภอเชียงยืน
ต้นน้ำเฮานี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปบอกคือว่าย้ำเทียง
ดกมาก
ไปให้ป้าเน็ตย่องเนี่ยไปป้านี่เกียดเจ็ดฮอด
อืม ต้นนั้นนี่ยาแต่มันหมดแล้วดิ
เออเก็บเอาละ
ตายมาแล้ว
หมวกอยุ่ใส่ละบิคอด บิคอดหมวกน้อง อยุ่ใส่
ไปพอแล้วเต็มแล้ว
ไอไอไอ
เมื่ออันนั้นเพื่อนพี่น้อง อันอันลงลงหยังก่อนยายหวัง ยาย ยายลงหยังก็ลงหยังกัน ลงบักพริก <laughs> เพิ่นเพิ่นไก่เพิ่นว่าสิลงไม่ร่อน ที่ตรงนี้เข้าเจ้าเซา ที่ของยายหวังนี่เข้าเจ้าเซาเสาไฟของทูมุบ เซาตรงนี้ แต่ก่อนเนี่ยสิเป็นร้านมัน สมัยตาแม่แตนมาแต่แต่เป็นสาวหน่อยมาอยู่น้ำเล้า นี่ค่ะ แล้วเบื้องต้นบักพริกเพิ่นมาดกก็หังข่อยอีกบัด คุณน่ะ บักพริกอยู่ไหนคุณสุกเหรอ ต้นบักพริกอันผ่าสแลนหอดใส่มันปีนขึ้นหอดฝุ่นจะไดบุ โหมาเมามางอ ยายบักบักพริกเก็บได้บ่ เก็บกินได้บ่ บักพริก
เอาใจชั่วไปเอาแม่
ยายอันโดโซเอาถุงไม่แม่ยักถุงแน่เก็บไปกินกรุงเทพแน่ พอจะไปตำมาคุ้งคุณแม่
น้องแอนยังว่าอยู่ยายคือแข็งแรงแท้มันยังเข้าไปได้อยู่กัน
เออ
เข้าไปได้อยู่กันไหนวะ
ยี่ห้ายี่หก
เจ๊ไก่ว่า
เย่เฟซใจแตนส่งดาวได้แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เออ นี่แหละไปเฮาไปเก็บปักพริกยาย
ไปเก็บเอาพริกลูกเขาไปเก็บเอารถ
โอเค
ตัวตะกูมากว่าท่านได้เข้าไปหามันในใจยังเหี่ยวตายมันหรอก
เอา ไป เดี๋ยวยายไปดูปักพริกก่อน เปิดซองเบิ่งผู้นั้นนี่แหละตื่นบ่นั่น เปิดทางไหนยาย โอ้เลื่อน <laughs> แบบว่าที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดอีหยังหมูลงอีหยังเพิ่นบุ วันนี้กลางวงก็บ่มีผักมากินจักหน่อยเลยบ่อู้บ่มีอันแมงมากินจักหน่อยเลยพี่น้อง บักพริกเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ จะเอาไป ใส่ยินเด ดูคืออย่างนี้ยายหวังใส่ คอยกะสิได้ยายหวังใส่บูดูดู <laughs> ว่าว่า ขนาด พริกเขียวแล้วก็มี อืม ว่าได้นั่นอยู่ค่ะเดี๋ยวเด้อ โทรศัพท์ตั้งไว้หมองใดหมองหนึ่งกัน เก็บแต่เก็บพริกกระบะกันเด้อเดี๋ยวโทรศัพท์ไปหาหลานอยู่ กดเบิ้งมีแตนไปทาสักวันเด้อจ้า บักพริกอันกลางมุ้งแม่บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังแมงมันบ่มี ตำบักหุ่งก็ดิแซ่บเด้นี่ ข้าเจ้าเสียบุญกฐิน บ้านบาก หลายก็คอยอีกพี่น้องเอ้ยขอบ้านมันคอยหลายแล้ว นี่หวังหลายก็คอยอีก จะตบเพชรให้ พอแล้ว แค่นี้แหละค่ะ ก็จะไปตำ ชีวากระชุ่มกระชวย ออกไปแล้วค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน เจ้าเปิดเพลงซ้อมเพลง ซ้อมมัน สิไปอัน กฐินค่ะเจ้าจะได้บุบุญกฐินเมิดบ้าน นี่บ้านยายหวัง หลังนี้ อันนั้นมันร้านกาแฟ นี่เฮียนหลังเก่า ให้ลาไปตลาดดงละแนงนี่ สิไปหาเบิ้งของป้าไปกินกรุงเทพ เปิดประตูไว้เหรอจ๊ะ